โอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Junior เจอกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนเนื่องจากตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์เสกสินกันนะทุกคนหลังจากที่จริงๆบอกว่าจะไปอ่านแล้วแต่ก็คิดถึงนะก็เลยอยากกลับมาอ่านสักนิดหน่อยนะครับทุกคนใช่ไหมต้นกล้าวันนี้เราอยู่กับใครฮะ
กับผมต้นกล้าจากต้นกล้าดีครับผม
จริงๆก็คืออยากกลับมาเล่นแหละโคตรคิดถึงเลยคือแบบอยากอัดคอนเทนต์เสกสินมากๆอะท่านผู้ชมคือผมแบบผมรักเสกสินมากเลยผมอยากกลับมาเสกสินอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามาเล่นแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กด
ใช่เพราะว่า
Subscribe ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมและช่องต้นกล้าจีกันด้วยนะครับท่านผู้ชม
พี่บอก
เดี๋ยวลิงก์ช่องจะขึ้นให้นะท่านผู้ชม
แล้วทำไมไม่ได้
นี่ตัวนี้นะทุกคนไปกดติดตามกันได้นะครับ
พี่บอกเหตุผลหน่อยทำไมไม่ได้ บอกเหตุผลหน่อยทำไมไม่ได้อัดคลิปสี
อ้าวแล้วมึงไม่เลือกว่าต้นกล้า
เอ้าไม่ได้บอก
อ้าวมึงก็ไปบอกกูเหมือนกัน
<laughs> บอกเหตุผลหน่อยครับทำไมถึงไม่ได้อัดคลิป
โอ้เฮียเวลาอย่างเยอะเลยท่านผู้ชม ไอ้ต้นกล้ามันอยู่ไหนวะ
ดูทีมสีแดง
ทีนี้แล้วเลือกเสือกสีเสือกรีบต่อมาไอ้ปัญญาอ่อน
ผมไม่เกี่ยวเพื่อนผมเป็นคนตอบ
แม่งเลยย้ำเว้ยมาพอแล้วท่านผู้ชมเราจะมาแลกของกันสักนิดหน่อยนะเนื่องจากไมค์มันบังหน้าจอนะฮะกูมองไม่เห็น
โอ้ยสัตว์มาดิไม่มาแล้ว
โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เราแลกของเรียบร้อยแล้วนะฮะ
พี่อยู่สีอะไรพี่อยู่สีอะไรพี่อยู่สีอะไร
ฮะ สีดูหุ้ม
สีอะไรจะได้ไม่ไปตี
สีอะไรวะสีเหลืองมั้ง ไอ้เหี้ยสตีฟมันควายจริงๆเลย อ้า
อะไรขึ้น
ฮะ พอดีสายตาไม่ค่อยดีนิดหน่อยช่วงนี้สตีฟมันควายจริงๆเลย
สีเขียวไปกลางจัดการด้วย
มาดิมานี่มานี่ มานี่ กลับบ้าน
เดี๋ยวพี่เอาไม้ไปพี่เอาไม้สติ๊กไปไล่ตบเขาไม่ได้นะ
ได้สิทำไมกูจะทำไม่ได้
มาเดี๋ยวผมช่วย อย่ามาตีผมนะพี่เดี๋ยวผมจะไปตีไอ้
อย่ามากระติกว่าคนปัญญาอ่อนเลยไม่เดินขึ้นไปจุดสูงสุดโดนกูตีตายแตกเรียบร้อยครับจบเกม
อะไรนะไปจุดอะไรนะ
สุดยอดโอ้ยเฮีย
ฮะไอโรคจิต
ถ้าเพื่อนคนต้นกล้าเขาตีผมนะผมจะตีคนต้นกล้านะ แต่ว่า
ได้เพื่อนมึงอย่าตีมันนะว่านั่นไงภาษีตัดเพชรครับอย่าได้ทำลายฐานทัพของกระผม
สีสันเพชรโอ้โห
ท่านภาษีสันเพชรครับ
อ่ะสีสันเพชรวัดพระศรีสันเพชรอยู่ที่ไหน
จังหวัด ชื่ออะไรวะ นครศรีอยุธยา
ถูกต้อง
ขอบคุณครับครูที่ให้ผมเรียนภาษาไทย
แล้ววัดพระศรีสันหลังฮะอยู่ที่ไหน
<laughs> อยู่ทุกที่ครับ
อยู่มึงว่าศรีสันหลังให้กูหน่อยนี่กูเบื่อแล้วกันเนี่ย
<laughs>
วันๆเอาแต่ตัดต่อคลิปนะฮะท่านผู้ชม
ไอ้ยะ ตีกูเหรอ มึงตีกูเหรอมึงตีกูโอ้โห มึงสร้างป้อมกรุงศรีเหรอเนี่ยโอ้โหพี่ยาก
เกิดอะไรขึ้นวะ
แรง
ไหนใครมันซูสีซูสีอะไรนะ ใครมันมาซูสีซูสีอะไรนะตั้งแต่
ตายยากตายเย็นเนาะ
มาถึงเวลากูกับมึงต้อง fighting กันละ
ไม่อ่ะ เอ้าเชี่ย
เชียอะไร
ใครตีป้อมกู
อ้าวกูจะรู้ไหม
ตอแหลอย่างเยือกเย็น
คุณจะมาหาผมเหรอครับคุณจูเนียร์
ป้อมกับตูมีซองพี่ดอง
เป็นซองพี่น้องคายเลือดน้ำในคอ
ขายเรือระดับเสร็จประเทศถอยหลังลงคลอง แล้วปัจจุบันนี้มาม่าขึ้นซอง8 บาทแล้วฮะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าคือตอนนี้มันมีข่าวว่ามาม่าเขาจะแบบราคาขึ้นเป็น8 บาทแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่านะ
จะขออนุญาตนี่ต้องอนุญาต
เนื่องจากอะไรอะไรมันก็แพงขึ้นนะฮะยุคนี้ก็อยู่กินอย่างประหยัดแล้วกันนะฮะ
ถ้าจะขออนุญาตนี่ต้องขออนุญาตใคร
ไม่รู้อ่ะตัวอะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าต้องขออนุญาตไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่าไม่รู้อ่ะอันนี้พี่ไม่รู้พี่ไม่ทราบไอ้เหี้ยมาม่าขึ้นราคาไอ้สัส
อยู่ฐานใครอ่ะ
ถามงี้มันหมายความว่าเยี่ยงไรวะ
<laughs>
มันหมายความว่าอะไร
เดี๋ยวอย่ามาออกนะ อย่าบอกนะคุณวิ่งมาหาผมอย่างนี้เลย
กูลืมแลกลูกธนู
เอาเชี่ยอย่างนี้ก็เสร็จดิ
วิ่งมาสิสัตว์
พี่กลับไปแรกพี่
เพราะกูแลกแล้ว
หายต้องรีบต่อต้องรีบต่อ
ครับ
มาบุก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  ดิ
1-1-1มัน1-1นะครับพี่ ห้ามใช้ยศนะห้ามใช้ยศคลิปนี้ตีกับต้นกล้าห้ามใช้ยศ
เอาไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วเหรอฮะไอ้ยศเนี่ย
กูไม่เรียมหรอกกูมาดูในคลิปกูได้
โอ้ โห เฮ้ยแบบนี้สวยนะ
แมปตำราถ้าตำราเรียน
ก็แบบ
ตำราเรียนหัดอ่านบ้างครับไม่ใช่อ่านแต่ตำราโป๊
ลาเรียนไม่เคย ไอ้ว่า
เดี๋ยวไม่หรอกตำราโป๊มันล้าสมัยไปแล้ว
เรื่องตำราปุ๊ไอ้เหี้ยจูเนีย โอ้โห
โอ้เดี๋ยวถามมาอยู่ได้ดีอีกเหรอ
โอ้โห
ถามมาอยู่ได้ดีอีกเหรอโอ้ย ไอสัตว์ถามมาอยู่ได้ดีอีกเหรอกูนึกว่าอยู่สักไกล
ฐานมันอยู่แค่เนี้ย เปิดมองไกลพี่ก็เห็น
ขี้เกียจเปิดมากไม่อยากเปิดมากแหละ เดี๋ยว FC จะมีคำคอรหา
ไอ้คำคอรหาวะ
คำคอรหาก็คือคำด่า
ไม่ใช่คำว่าทัวร์ลงแล้วเหรอปัจจุบันเนี่ย
อะไรนะก็ทัวร์ลงมันคำปัจจุบันกันไงเราต้องใช้คำในอดีตต่อจากนี้กูจะเรียกมึงว่าท่านอ๋องท่านอ๋องอะไรสักอย่าง
ทำไมอ่ะ
ท่านไม่มีอ๋องไง
เนี่ย
โอ้ยกูบอกห้ามใช้ยศกูบอกห้ามใช้ยศไอ้ กูบอกห้ามใช้ยศกูบอกห้ามใช้ยศไอ้เหลี่ยมเว้ย กูบอกมึงว่าอะไรกูบอกว่าห้ามใช้ยศใช่ไหม
โทษลืมมันเคยชิน
ยัดแม่เด็กเป็ด
ขอโทษขอโทษ
ห้ามใช้ยศนะครับห้ามใช้ยศ
ไอ้เหี้ยห้ามใช้ยศซัดเลยดอดเลยโอ้โหลืมโทษโทษอันนี้ลืมจริงๆ
ต้นกล้าเขาเปิดช่อง YouTube ใหม่ชื่อช่องว่าอะไรนะ
กล้าพาเที่ยวนะครับ
กล้าพาเยี่ยวนะครับไปดูก็ได้นะ
กำลังจะบอกเลยว่าคุณดูเนี่ยเขาเรียกว่ากล้าพาเที่ยว แล้วก็มี คลิปใหม่ที่จะกำลังจะลงนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาคือตอนนี้ช่วงนี้
ดีแค่ไหนกูไม่บอกกล้าพาเสียว ไม่ติ๊กอ่ะไม่ติ๊ก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ได้ ตีเลยพี่ผมให้ตี
อ่ะตอนสุดท้ายเดี๋ยวไปเล่นปกติละ
โอ้ย พี่เรนโบว์สุพีม
ฮะ
เรนโบว์สุพีม
ไม่สุพีมธรรมดา
มันมีคนมีเรนโบว์สุพีม
ช่างมัน
ช่างมันไม่ได้พี่อยู่ทีมเราเลย
อะไร อ่าดีมากเพื่อนเนี่ยกางเกงเรนโบว์กางเกงเรนโบว์กลัวเขาไม่รู้ว่ายศเรนโบว์ใส่กางเกงเรนโบว์
บอกแล้วว่าช่างมันไม่ได้ พี่มันมีคลิปสุภาพด้วยเหรอถามหน่อย
คลิปสอนต่อไงพี่
เออเนาะ
นะคลิปสอนต่อเท่านั้นนะฮะนอกนั้นหยาบคายหมดเลยนะฮะ
เอางี้ดีกว่าคลิปนี้ดีกว่าคลิปที่ว่าจูเนียร์อัดคนเดียวอ่ะเออคลิปแบบเนี้ย สุภาพแน่นอน
ไม่มีคำหยาบได้คลิปนี้ดูได้นะฮะคุยนะฮะไม่มีคำหยาบ
พี่ผมอยากรู้อ่ะทำไมผมไปไอกลางห้องดนตรีแล้วเพื่อนต้องหันมามองด้วย
ไม่แปลกเลยกูยังจามกลางห้องดนตรีเลย
อืมแล้วผิดอะไรอ่ะเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่หว่า
ว่าขนาดมันกักตัวไม่ครบมาโรงเรียนกูโดนครูประจำชั้นไล่อะ กูผิดอะไร
กลับไปไอเด็กเว้ย
มาทำไมอะ เปลี่ยนต้องคลิปนั้นมาเลยมันหยาบคาย
หยาบคายถึงที่สุด
อัดกับพี่วินอะ
ใช่ แล้วคือเบื้องหน้ากับเบื้องหลังอ่ะแตกต่างกันมากเลยพี่วินอ่ะ
เบื้องหลังแม่งจะร้ายจะไรต่อได้คลิปไอ้ดีดี
เออเป็นคนดีมากเลย
ดีแต่หมกับดีแต่หูดนะพี่วินเนี่ย
พี่วินใจดีจะตายพี่วินเขาใจดีนะให้อุตส่าห์ให้ไอดีแท้พี่จูเนียร์ด้วย
ดีแต่หูดนะดีแต่หูด อ้าว ถ้ากล้ามึงต่อบล็อกไปสีน้ำเงินหรือเปล่า
ใช่แล้วผมก็ตาย
แล้วมึงไปต่อให้สุดไหมใช่ไหม
ไม่นะผมไม่ได้เป็นคนต่อ
กูเกือบลงนรกอเวจีแล้วไงเมื่อกี้
<laughs> เป็นลบโอเวที สู้ๆนะพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้โอ้สุพีมแม่งเกือบลงล่องตายอ่ะ
นั่นแหละ ผมบอกแล้วว่า dark
สุพีมเอา dark เหรอเอ้า
dark dark
มี dark ด้วยเหรอ
dark สุพีแบบฝั่งนู้นอ่ะฝั่งเรามี rainbow อ่ะไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ
เหี้ยเฮ้ย คลิปนี้ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี โอ้สงครามเตียงนอนกับสุพีมบุกรัวๆ
โอ้โห เหมือนเดิมไม่มีผิด
ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง
ทำไมอ่ะ เชี่ยเรนโบว์เก็บเรียบเลย
เห็นหน้าเงียบๆเก็บเรียบนะครับ
ทำไมต้องครับ
เห็นหน้าเงียบๆเอาเพียบนะครับ
ภาษาไทย ภาษาไทยเกรดหนึ่ง เย้แพ้แล้ว
โอเคสำหรับที่ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ bye